พอดแคสต์ธรรมพูดได้ หลวงพี่โกะชวนคุยชีวิตไม่ติดกรอบ ตอนพิเศษ ทำไมความสงบถึงน่ากลัวสำหรับบางคน เจริญพรญาติโยมทุกท่าน หลวงพี่โกะเองยินดีต้อนรับสู่ธรรมพูดได้ หลวงพี่โกะชวนคุยชีวิตไม่ติดกรอบ พอดแคสต์ที่หลวงพี่จะชวนโยมมานั่งคุยกันถึงเรื่องราวในชีวิตประจำวัน ที่บางทีเราก็มองข้ามไป หรือบางทีเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่มันอาจจะซ่อนความรู้สึกบางอย่างไว้ในใจเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว โยมเคยสังเกตไหมครับ ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เสียงดัง และการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ทำไมเมื่อเรามีโอกาสได้สัมผัสกับความสงบอย่างแท้จริง บางทีในใจของเรากลับรู้สึกกระวนกระวาย หรืออึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ทั้งๆที่เราต่างก็โหยหาความสงบ อยากให้จิตใจได้พักผ่อน แต่พอความเงียบเข้ามาจริงๆ ทำไมบางคนถึงรู้สึกเหมือนกำลังเผชิญหน้ากับอะไรบางอย่างที่น่ากลัว เสียงของความเงียบและเสียงที่ดังกว่าในใจ โยมลองนึกภาพตามหลวงพี่นะ เวลาที่เราอยู่ในที่ที่เงียบสงัดจริงๆ ไม่มีเสียงรบกวนจากภายนอกเลย ไม่มีเสียงรถยนต์ ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือ ในตอนแรกเราอาจจะรู้สึกสบาย รู้สึกเหมือนได้พักผ่อน ได้ปลดปล่อยตัวเองจากความวุ่นวายภายนอกที่ตามหลอกหลอนเรามาทั้งวัน แต่ผ่านไปสักพัก โยมเคยรู้สึกไหมครับว่า เสียงที่ดังที่สุดกลับไม่ใช่เสียงจากภายนอก แต่เป็นเสียงที่ดังมาจากข้างในใจของเราเอง เสียงที่ดังกว่าเสียงใด ๆ คือเสียงของความคิดที่วิ่งวุ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องอนาคต หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ค้างคาใจ มันผุดขึ้นมาไม่หยุดหย่อน เหมือนน้ำตกที่ไหลเชี่ยว ตามมาด้วยเสียงของความกังวลและความกลัว ถึงสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความไม่แน่นอนของชีวิต หรือความกลัวที่จะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง และยังมีเสียงของการตัดสินตัวเองและผู้อื่น ตำหนิตัวเองในสิ่งที่เคยทำพลาดไป หรือตำหนิผู้อื่นในสิ่งที่เขาไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ หรือแม้แต่เสียงของความรู้สึกเหงา ความอ้างว้าง หรือความว่างเปล่า ที่เราพยายามใช้กิจกรรมต่างๆ เสียงดังๆ หรือการอยู่กับผู้คนเพื่อหลีกหนีมันมาตลอด พอทุกอย่างเงียบลง เสียงเหล่านั้นก็กลับมาทวงคืนพื้นที่ในใจของเราอย่างเต็มที่ ความเงียบภายนอกจึงเปรียบเสมือนกระจกบานใหญ่ ที่สะท้อนให้เราเห็นความไม่สงบที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของเราอย่างชัดเจนขึ้น มันเผยให้เห็นบาดแผลที่ไม่เคยได้รับการเยียวยา ความคิดที่ยึดติด หรืออารมณ์ที่เราเคยกดเอาไว้ และบางทีการเผชิญหน้ากับสิ่งเหล่านั้น กับเงาในใจของเรา มันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหมือนกำลังถูกคุกคาม หรือแม้แต่รู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก นี่แหละโยม คือสิ่งที่ทำให้บางคนกลับกลัวความสงบ แทนที่จะโหยหามัน ความเคยชินกับความวุ่นวายและการหลีกหนีตัวเอง โยม ลองสังเกตดูนะ โลกปัจจุบันของเรามันเต็มไปด้วยสิ่งเร้ามากมายแค่ไหน ตั้งแต่ตื่นเช้าลืมตาขึ้นมา จนกระทั่งเข้านอน เราแทบจะไม่ได้อยู่กับความเงียบเลยแม้แต่วินาทีเดียว เราตื่นมาพร้อมกับเสียงนาฬิกาปลุก เปิดโทรศัพท์ เช็คข้อความ เช็คโซเชียลมีเดีย เราเปิดเพลงฟังตอนอาบน้ำแต่งตัว เราไถโทรศัพท์มือถือระหว่างกินข้าว หรือเปิดข่าวสารทิ้งไว้ ในรถยนต์ก็มีวิทยุ มีพอดแคสต์ ที่ทำงานก็มีเสียงเพื่อนร่วมงาน เสียงแจ้งเตือนจากคอมพิวเตอร์ กลับถึงบ้านก็เปิดทีวี ดูซีรีส์ เล่นเกม แล้วไถโทรศัพท์มือถือ จนวินาทีสุดท้ายก่อนหลับตาลงไป ความวุ่นวายภายนอกเหล่านี้ มันกลายเป็นเครื่องมือที่เราใช้เพื่อหลีกหนีจากการรับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เรายุ่งอยู่กับสิ่งต่างๆ รอบตัว ยุ่งอยู่กับการเสพข้อมูล ยุ่งอยู่กับการตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอก จนไม่มีเวลาหันกลับมามองข้างในใจของตัวเองเลย หรืออาจจะพูดได้ว่า เรากำลังใช้ความยุ่งเป็นเกราะกำบัง ไม่ให้เราต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ไม่สบายใจที่ซ่อนอยู่ในใจ บางทีเราไม่กล้าอยู่คนเดียวเงียบๆ เพราะกลัวที่จะได้ยินเสียงความคิดฟุ้งซ่าน กลัวที่จะได้สัมผัสกับความเหงา ความเศร้า หรือความว่างเปล่าภายใน เราจึงพยายามหาอะไรทำตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองไม่ว่างและไม่รู้สึก เมื่อเราคุ้นชินกับการหลีกหนีตัวเอง การที่ต้องเผชิญหน้ากับความเงียบ มันจึงเหมือนกับการที่เราถูกดึงออกจากพื้นที่ปลอดภัยที่เราสร้างขึ้นมา เราต้องทิ้งเครื่องมือที่เราเคยใช้หลีกหนี แล้วต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่เราพยายามกดเอาไว้ ความรู้สึกที่มันถูกซ่อนอยู่ใต้กองความวุ่นวายและเสียงดังมานานแสนนาน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้บางคนรู้สึกอึดอัด กระสับกระส่าย หรือแม้กระทั่งรู้สึกกลัวเมื่อต้องอยู่กับความสงบที่แท้จริงครับโยม ความสงบ พื้นที่ของการเยียวยาและการเติบโต แต่โยมรู้ไหม ในทางธรรมะแล้ว ความสงบไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยนะโยม กลับกัน มันคือพื้นที่ที่สำคัญที่สุดสำหรับการเยียวยาจิตใจ และการเติบโตทางปัญญา ลองนึกภาพดูนะโยม เหมือนกับเวลาที่ร่างกายเราบาดเจ็บ จากการทำงานหนัก หรือจากการเจ็บป่วย เราต้องการการพักผ่อน ต้องการการอยู่ในที่ที่เงียบสงบ ไม่มีเสียงรบกวน ไม่มีสิ่งกระตุ้น เพื่อให้ร่างกายได้มีโอกาสฟื้นฟูตัวเอง ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง จิตใจของเราก็เช่นกันโยม เมื่อมันเหนื่อยล้าจากความวุ่นวาย ความคิดที่สับสน อารมณ์ที่รบกวน หรือจากการแบกรับภาระมากมายในชีวิตประจำวัน มันต้องการความสงบเพื่อที่จะได้พักผ่อนอย่างแท้จริง ในความสงบ จิตใจของเราจะเริ่มได้คลายตัวลง เหมือนผ้าที่ถูกขยำมานานแล้วได้คลี่ออก มันจะเริ่มมีโอกาสทบทวนสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ได้พิจารณาความคิดและความรู้สึกของเราอย่างเป็นกลาง และที่สำคัญที่สุด มันคือช่วงเวลาที่จิตใจของเราจะได้รับการเยียวยาบาดแผลที่มองไม่เห็น บาดแผลที่เกิดจากความผิดหวัง ความเสียใจ ความโกรธ หรือความกลัวที่ฝังลึกอยู่ในใจ เมื่ออยู่ในความสงบ เราจะเริ่มได้ยินเสียงที่แท้จริงของหัวใจตัวเอง เราจะเริ่มเห็นความคิดและความรู้สึกของเราอย่างชัดเจน เหมือนกับการเปิดไฟส่องเข้าไปในห้องมืดๆ สิ่งต่างๆที่เคยซ่อนอยู่ก็จะปรากฏขึ้นมา โดยไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอกมาบดบัง และเมื่อเราสามารถเข้าใจความคิดและความรู้สึกของเราได้อย่างถ่องแท้ เราก็จะสามารถจัดการกับมันได้อย่างถูกต้อง เราจะสามารถปล่อยวางสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ ไม่ยึดติดกับมัน และเมื่อปล่อยวางได้ เราก็จะค้นพบความสุขที่แท้จริงที่เกิดขึ้นจากภายใน ความสุขที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งเร้าภายนอก ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบตัว ใจของเราก็ยังคงสงบและมั่นคงได้ครับโยม นี่แหละคือปัญญาที่เกิดจากความสงบ ก้าวข้ามความกลัวสู่ความเข้าใจในความสงบ แล้วเราจะก้าวข้ามความกลัวที่มีต่อความสงบได้อย่างไร จะเปลี่ยนจากความรู้สึกอึดอัดให้กลายเป็นพื้นที่ของการเยียวยาและการเติบโตได้อย่างไร หลวงพี่อยากจะแนะนำโยมดังนี้ 1. เริ่มต้นจากน้อยๆ และสม่ำเสมอ โยมไม่ต้องรีบร้อนนะ การจะคุ้นเคยกับความสงบก็เหมือนกับการฝึกฝนทักษะอย่างหนึ่ง เริ่มต้นแค่วันละ 5-10 นาทีก็พอแล้ว อาจจะเป็นช่วงเช้าก่อนเริ่มวัน หรือช่วงเย็นก่อนนอน หาที่เงียบๆ นั่งสบายๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบสักครู่ หรือจะลองฝึกการนั่งสมาธิแบบง่ายๆ โดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ได้ 2. ฝึกสังเกตไม่ใช่วิเคราะห์ ในความเงียบโยมจะพบว่าความคิดและความรู้สึกต่างๆ จะผุดขึ้นมามากมาย ไม่ต้องตกใจนะโยม นี่เป็นเรื่องปกติมาก หน้าที่ของเราคือการสังเกตมันอย่างเป็นกลาง เหมือนเรากำลังนั่งมองก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไป ไม่ต้องพยายามจับยึด ไม่ต้องพยายามผลักไส แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มีความคิดนี้ผุดขึ้นมา หรือ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกกังวลอยู่นะ 3. อย่าตัดสินตัวเองหรือความคิด นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะโยม เราไม่จำเป็นต้องตัดสินว่าความคิดนี้ดีหรือไม่ดี ความรู้สึกนี้ถูกหรือผิด การตัดสินจะทำให้เราจมอยู่กับมันมากขึ้น แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ ไม่ต้องไปต่อเติมเรื่องราว ไม่ต้องไปแก้ไขมัน แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ 4. ใช้ความเมตตาต่อตัวเอง หากโยมรู้สึกว่าใจยังวุ่นวาย ไม่สามารถสงบได้ หรือรู้สึกหงุดหงิดกับการที่ตัวเองคิดมาก ไม่เป็นไรนะโยม ค่อยๆฝึกไป ให้กำลังใจตัวเอง เหมือนเราให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังฝึกสิ่งใหม่ๆ อย่าคาดหวังว่าการฝึกครั้งแรกจะต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบนะโยม นี่แหละคือปัญญาที่เกิดจากความสงบ ก้าวข้ามความกลัวสู่ความเข้าใจในความสงบ แล้วเราจะก้าวข้ามความกลัวที่มีต่อความสงบได้อย่างไร จะเปลี่ยนจากความรู้สึกอึดอัด ให้กลายเป็นพื้นที่ของการเยียวยาและการเติบโตได้อย่างไร หลวงพี่อยากจะแนะนำโยมดังนี้ 1. เริ่มต้นจากน้อยๆ และสม่ำเสมอ โยมไม่ต้องรีบร้อนนะ การจะคุ้นเคยกับความสงบก็เหมือนกับการฝึกฝนทักษะอย่างหนึ่ง เริ่มต้นแค่วันละ 5-10 นาทีก็พอแล้ว
อาจจะเป็นช่วงเช้าก่อนเริ่มวัน หรือช่วงเย็นก่อนนอน หาที่เงียบๆ นั่งสบายๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้ตัวเองได้อยู่กับความเงียบสักครู่ หรือจะลองฝึกการนั่งสมาธิแบบง่ายๆ โดยการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกก็ได้ 2. ฝึก สังเกต ไม่ใช่วิเคราะห์ ในความเงียบ โยมจะพบว่าความคิดและความรู้สึกต่างๆ จะผุดขึ้นมามากมาย ไม่ต้องตกใจนะโยม นี่เป็นเรื่องปกติมาก หน้าที่ของเราคือการสังเกตมันอย่างเป็นกลาง เหมือนเรากำลังนั่งมองก้อนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าไป ไม่ต้องพยายามจับยึด ไม่ต้องพยายามผลักไส แค่รับรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้มีความคิดนี้ผุดขึ้นมา หรือ อ๋อ ตอนนี้รู้สึกกังวลอยู่นะ 3. อย่าตัดสินตัวเองหรือความคิด นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะโยม เราไม่จำเป็นต้องตัดสินว่าความคิดนี้ดีหรือไม่ดี ความรู้สึกนี้ถูกหรือผิด การตัดสินจะทำให้เราจมอยู่กับมันมากขึ้น แค่รับรู้ว่ามันมีอยู่ ไม่ต้องไปต่อเติมเรื่องราว ไม่ต้องไปแก้ไขมัน แค่ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามธรรมชาติ 4. ใช้ความเมตตาต่อตัวเอง หากโยมรู้สึกว่าใจยังวุ่นวาย ไม่สามารถสงบได้ หรือรู้สึกหงุดหงิดกับการที่ตัวเองคิดมาก ไม่เป็นไรนะโยม ค่อยๆฝึกไป ให้กำลังใจตัวเอง เหมือนที่เราให้กำลังใจเพื่อนที่กำลังฝึกสิ่งใหม่ๆ อย่าคาดหวังว่าการฝึกครั้งแรกจะต้องสมบูรณ์แบบเสมอไป ความสม่ำเสมอสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบนะโยม 5. มองหาความสงบในชีวิตประจำวัน โยมไม่จำเป็นต้องอยู่ในสถานที่ที่เงียบสงัดเสมอไปนะ ความสงบสามารถหาได้จากทุกที่ หากเรามีสติ ลองฝึกมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะในกิจกรรมง่ายๆที่ทำในแต่ละวัน เช่น ตอนเดิน รู้สึกถึงฝ่าเท้าที่ก้าวไปข้างหน้า สังเกตลมที่พัดผ่าน หรือเสียงรอบตัวอย่างเป็นกลาง ตอนกิน ลิ้มรสอาหารแต่ละคำอย่างตั้งใจ สัมผัสถึงกลิ่น รสชาติ และเนื้อสัมผัส ตอนทำงาน จดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้าทีละอย่าง ไม่วอกแวกไปกับสิ่งรบกวน ขีด เมื่อเราค่อยๆ คุ้นเคยกับความสงบ เราจะเริ่มเห็นว่ามันไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวเลยนะโยม แต่กลับเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ เป็นครูที่สำคัญที่จะสอนให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และเป็นพื้นที่ที่จะทำให้จิตใจของเราแข็งแรง และพร้อมรับมือกับทุกสิ่งในชีวิตได้อย่างมั่นคง โยมคิดว่าการเริ่มฝึกอยู่กับความสงบเพียงวันละไม่กี่นาที จะช่วยให้โยมได้ค้นพบปัญญาอะไรบางอย่างในตัวเองที่โยมไม่เคยเห็นมาก่อนได้ไหม วันนี้ก่อนที่เราจะจบบทสนทนาสั้นๆนี้ หลวงพี่อยากชวนโยมทุกท่านได้ลองกลับไปพิจารณาดูนะว่า อะไรคือเสียงที่ดังที่สุดเมื่อโยมได้อยู่กับความเงียบ และความกลัวที่โยมมีต่อความสงบนั้นกำลังซ่อนความจริงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจิตใจของโยมอยู่หรือเปล่า เจริญพร แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ในตอนหน้าของธรรมพูดได้ หลวงพี่ก็ชวนคุย ชีวิตไม่ติดกรอบสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านได้ค้นพบความสงบที่แท้จริง ทั้งภายนอกและภายในใจนะโยม